เคยเบื่อปะ ทำคลิปเท่าไหร่ ยิ่งทำลงไปยิ่งไม่มีคนดู มันรู้สึกท้ออ่ะ แล้วแบบเราหมดกำลังใจหมดฟิลที่ว่าจะทำคลิปลงช่องของเรา แต่เราพอมันนึกย้อนกลับไป วันแรกเราตั้งใจทำอะไรวะ เราต้องทำให้สำเร็จให้ได้สิ ระหว่างทางที่เราเดินมันต้องมีอุปสรรคอย่างนี้แหละ ถ้าเราเลิกทำวันนี้ แล้วเมื่อไหร่เราจะถึงเป้าหมาย เราจะถึงความสำเร็จสักที ก็คิดอย่างเงี้ย ก็เลย เออ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาทำคลิปต่อดีกว่า ถึงไม่มีคนดูก็ไม่เป็นไร ยี่สิบคนอย่างน้อยก็คนดูเหรอวะ คนกดใจให้สองสามคน อย่างน้อยก็มีคนสนใจ อย่างน้อยก็มีคนเอ็นดูเรา มีคนกดไลค์ให้เราแหละว่า ก็เหมือนการขับรถตอนกลางคืนนั่นแหละ ถนนนี่โคตรวังเวงอะ กว่าจะมีรถผ่านมาแต่ละคัน กว่าจะมีรถขับตามมาเป็นเพื่อนแต่ละคัน โคตรเหงาเลยจะบอกให้ ถนนนี้โล่งอะ บางครั้งก็แอบนึกๆในใจนะ จะมีตัวอะไรโผล่มาข้างทาง โผล่มาอยู่กลางถนนปะวะ แต่มันก็คืองานของเราอะ ยังไงมันก็ต้องทำ ยังไงมันก็ต้องไป คือวันเนี้ยนอนแต่หัวค่ำนะ แล้วก็คือมันก็เลยขับดึกๆได้ไง มันก็เลยขับจนเกือบสว่างได้ไง เริ่มออกเดินทางประมาณสี่ห้าทุ่มนะ ถึงเป้าหมายของเราก็ต้องประมาณเกือบๆสว่างแหละ คือจะไปให้ถึงที่สุดจนกว่าจะมันจะง่วงอะ ถ้าง่วงแล้วคือจะไม่ฝืนต่อนะ เพราะว่าถ้าฝืนเนี่ยอาการหลับในอาการง่วงจะมาแล้ว เพราะตัวพิมพ์เองอะ พิมพ์เคยหลับในไง แต่หลับในของพิมพ์ดีอย่าง คือหลับในไม่ลงข้างทาง หลับในประมาณแบบว่า มโนเองว่าคือข้างหน้าเป็นไฟแดง แล้วก็ชะชะลอเข้าไฟแดงไง แล้วก็เบรกจึ๊กกลางถนนเลย เลนไหนเลนนั้น จะเป็นอย่างเงี้ย คืออาการหลับในของพิมพ์ แล้วคือมันจะเกิดขึ้นก็ตอนที่แบบเราง่วงมากๆ แล้วเราหาอะไรกินไม่ได้อ่ะ หากาแฟไม่ได้ หาขนมมากินไม่ได้อ่ะ แล้วเราไม่มีที่จอดนอนอ่ะ ง่วงแบบ โอ๊ย สะดุ้งตื่นขึ้นมา คือรอบนั้นคือมองซ้ายมองขวา อ่ะ ปั๊มอยู่ซ้ายมือ เลี้ยวเข้าปั๊มเลยครับ นอนแล้วไม่สนใจอะไรละ คืออาการหนักจนแบบมองเห็นไฟแดงทั้งๆที่ไฟแดงไม่มีอ่ะ เออ ก็ไม่อยากจะฝืนหรอกนะ แต่ว่ามันคืองานเราไง แล้วถาม ถามว่าทุกวันเนี้ย เบื่อไหมกับการขับรถบรรทุก เบื่อดิ เบื่อมากๆ นี่นะคะเพื่อนก็นานๆก็มาคันหนึ่งแหละ ถนนช่วงนี้มันก็หลุมบ่อเยอะเหมือนกันนะคะ อ่ะ ว่ากันเรื่องการเบื่อการขับรถบรรทุกกับในอาชีพของเราดีกว่า ณ ตอนนี้คือเบื่อสุดๆ เบื่อมากๆ อยากจะเลิกขับ แต่ก็ยังเลิกขับไม่ได้นะ เพราะว่ามันยังไม่มีอาชีพอื่นสำรองไง คือเหนื่อยแล้วอะ ท้อแล้วอะ ยิ่งแบบบางทีมาเจอปล่อยงานดึกๆอย่างเงี้ย โอ้โห โคตรทรมานอะ แล้วถ้าคืนไหนไม่ได้นอนหัวค่ำนะ ไม่ได้นอนพักช่วงรอขึ้นของนะ เป็นไรถ้า อื้อหือ ไม่อยากจะไปเลยอะ แต่ถ้าเกิดได้นอนมันก็โอเคหน่อย กินแบรนด์กินกาแฟเข้าไปมันก็กระเตื้องขึ้นมาหน่อย จะไปง่วงอีกทีก็ประมาณตีสามตีสี่ ก็นอนแป๊บนึง เจ็ดโมงเช้าก็ต้องตื่นขึ้นมาขับต่ออีกอะ ชีวิตคนขับรถก็จะเป็นประมาณเนี้ยนะ คือเราบรรทุกสินค้าเข้ามาแล้วอะ ยังไงก็ต้องไปถึงจุดหมายปลายทางให้ได้อะ สินค้าลงจากรถเมื่อไหร่อะแหละ ไม่ไหวคือไม่รับงานต่อ นอนเลย จอดนอนยาวๆไป คือไม่ไหวแล้วอะจะให้ไปขึ้น ขึ้นงานได้ยังไงอะ ใช่ป่ะ ถ้าจะให้ไปขึ้นงานก็ต้องคุยกันก่อนอะ ขึ้นงานเสร็จขอนอนต่อนะ ประมาณนั้นเนาะ อันนี้ก็เป็นเส้นพิจิตรพิษณุโลกนะคะ จะบอกเลยช่วงเนี้ยคือ ถ้าใครไม่ง่วงแล้วใครยังขับอยู่นะ ช่วงตั้งแต่ตี สังเกตมาละ ตั้งแต่ รถบรรทุกอะจะเริ่มนอนกันตั้งแต่ตั้งแต่เที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองตีสามเนี่ย จะไม่ค่อยมีรถวิ่งบนท้องถนนเลย จะเจอ แบบ ที่จอดรถนะ บางทีอะง่วงๆใช่ปะเลี้ยวเข้าปั๊มหาที่จอดนอนเลี้ยว เลี้ยวไปแล้วหาจอดนอนไม่เจอ ตาสว่างขึ้นมาหน่อยเลี้ยวออกอีกตามเคย เต็มค่ะเต็ม ถ้าคิดจะจอดนอนอะจอดนอนตั้งแต่ตอนหัวค่ำไปเลย หรือไม่ก็ตอน เที่ยงคืนก่อนปั๊มจะเต็ม ก่อนลานจอดจะเต็ม ช่วงนั้นนะคือจอดไปเลยแต่ถ้าเกิด เลยหลังตีหนึ่งตีสองตีสามมาแล้วนะ ข้างทางอย่างเดียวครับ แล้วคิดดูดิ เครื่องเสียงในรถก็ไม่มีเพลงก็ไม่มีฟัง บางทีก็ได้แค่เปิดโทรศัพท์อะเปิดโทรศัพท์ เพลงมันก็ไม่ค่อยดังใช่ไหมเปิดโทรศัพท์ฟังกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งไปคนเดียวนั่นแหละ แล้วเมื่อคืนฝนก็ตกโหบรรยากาศนี่น่านอนมาก เนี่ย ตกแล้วค่ะตกยิมยิมแล้ว ก็ มันเป็นอะไรที่แบบบางครั้งอะ พิมเป็นคนที่แบบ ไม่ชอบอะไรที่แบบซ้ำซากจำเจแต่แต่อยู่กับการขับรถบรรทุกเนี่ย นานมากหลายปีมากนะนานจน คิดได้เองอะคือเฮ้ยกูอยู่สิบปีตำแหน่งกูก็ยังเหมือนเดิม ทำไม ทำไมไม่กลับบ้านวะทำไมไม่หาอาชีพอื่นทำวะ แต่ เพราะความที่อยู่กับวงการรถบรรทุกมันแป๊บๆเดี๋ยวมันก็ได้เงินแล้วไง เดี๋ยวมันก็ได้เงิน ส่งสินค้าเขาเสร็จมันก็ เราก็มีค่าเที่ยวแล้วเราก็ มันสูงไง ดีกว่าเราจะต้องไปทนยืนทำงานโรงงานวันละสามร้อย อันนี้แค่เราทนอดหลับอดนอน คืนนึง เจ็ดแปดชั่วโมงสิบสองชั่วโมง เราก็ได้ละพันกว่าบาท อืม ทนทนไปก่อน มีอาชีพที่ดีกว่าเราค่อยขยับขยายเนาะ ก็โดยส่วนใหญ่ก็จะ รถส่วนตัวไม่ค่อยมีนะ มีแต่รถ ประเภทรถขนส่งนี่แหละ ที่ว่า ยังขับเดินทางกันอยู่ในช่วง ตีสองตีสามอ่ะ ก็พูดได้ว่า คนธรรมดาเขาไม่มาขับรถหรอกค่ะ ก็มีแต่อาชีพขับรถบรรทุกส่งสินค้าเท่านั้นแหละ ที่ยังต้องขับอยู่ณเวลาเนี้ย ตีสองตีสามนี่เวลานอนของคนทั่วไปแล้ว คงจะไม่มีใคร นอนดึกประมาณนี้หรอกมั้ง แต่ในช่วงที่พิมพ์ ทำ YouTube อ่ะ เป็นทำ YouTube แล้วก็ช่วงที่พิมพ์ตัดต่อ YouTube อยู่ที่บ้านนะนะ เป็นอะไรอ่ะ เป็นสายแคสเกมอ่ะ อันนั้นก็นอนดึกนะ บางทีนอนร่วมๆจะ ตีสองเลย คือมันเพลินอ่ะ เออ แต่ว่าอาศัยว่าเรานอนตื่นสายไง ก็จะประมาณนี้เนาะ ถนนโล่งมาก แต่คือพิมก็ยังไม่เลิกทำคลิปหรอก ถึงมันจะดูแบบ เซ็งๆน่าเบื่อสักเท่าไหร่ ก็ยังคงเดินหน้าทำคลิปต่อไปนะคะ เอาไว้ดูว่าเออสักวันหนึ่ง ชีวิตเราเคยลำบากมาจนถึงที่สุดแล้วนะ แล้ว เราเปลี่ยนอาชีพแล้ว แล้วเรา จะทนกับอาชีพใหม่ไม่ได้เหรอ ทั้งๆที่ทั้งๆที่แต่ก่อนคือเราอดหลับอดนอนแบบ เก่งมากอะ ฝืนขับรถ ฝืนดึงผ้าใบ โห แบบ กินข้าวนี่คนขับรถบรรทุกรู้ๆกันนะคะ เช้ามานี่ไม่เคยกินข้าวแต่เช้าอะ ประมาณ เร็วสุดสิบโมงอะ ข้าวเช้านะ บางทีกินข้าวเช้าเป็นเที่ยงอะ ข้าวเย็นนู่นกินสามทุ่ม ห้าทุ่มยังเคยกินเลยข้าวเย็น งานยังไม่เสร็จก็ไม่ได้กินนะคะ ก็จะเริ่มง่วงนอนแล้วเนาะ ก็ เดี๋ยวอีกสักพักอะ มีหาที่จอดรถได้อะ พิมก็จะจอดรถนอนแล้วล่ะ คือมันเริ่มจะง่วงๆแล้วไง มันจะเริ่มไม่ไหวแล้ว คือตาม ตามเวิ้งข้างทางนี่แหละ ตามตามยูเทิร์นอะคือจะจอดนอนแค่แป๊บนึงแล้วก็เดี๋ยวก็จะลุกไปต่อนะคะ เหตุผลหนึ่งที่ว่า รถสายยาว จะไม่ค่อยชอบ ถ่ายคลิปวิดีโอแบบแบบไลฟ์สดนะ ก็คือ save ตัวเองเรื่องความอันตรายด้วยเนาะ เดี๋ยวจิมจะจอดนอนเวิร์กนี้นะคะ จอดนอนแป๊บหนึ่ง มันจอดได้อยู่อะเพราะว่าช่วงนี้มันไม่ค่อยมีรถเยอะ เดี๋ยวสักประมาณเกือบเกือบสว่างอะก็จะลุกไปต่อ ไม่ก็ประมาณ ตีสี่ตีห้า อันนี้ก็จะตีสี่แล้วนะ โอเคค่ะ งั้นบ๊ายบายนะคะ ฝากด้วยค่ะ